สบายดีทุกท่านการนำเสนอของเคี่ยวเอกลักษณ์วัฒนธรรมนิดคงประเพณนีเผาผู้ให้บ้านจอมหาดบารรดาหานที่ติดตามรายการเป็นประจำก็คงพื้นฐานการดำรงชีวิตของชาวบ้านไปแล้วและก็ขอเข้าใจที่ให้เกียรติติดตามทางให้คำเห็นต่างๆนานาเฉพาะมื้อนี้นำเสนอเป็นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับความเป็นมาของบ้านจอมหาด จากข้อมูลเบื้องต้นที่สังรวมได้การตั้งหินถาาของชาวบ้านที่มาปลักสร้างป็นบ้านก่อประมาณ4หาศตวรรษผ่านมาซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ขวดตน้นยกง่ายหินฐานไปมาระหว่างสองฝั่งของในเวลานั้นที่มีความสับสนวุ่นวายหกวรซึ่งพารภทยที่บริได้ยกง่ายก็ย<ๆ>ุ่างสร้างบ้านแปลงเมืองสิบต่อมาจนถึงุกวันนี้เฉพาะการตั้งซื้อ บ้านจอมหาดก็เนื่องจากอิงตามกันสันนิษฐานของคณะทีมงานรวบรวมเอาข้มมูลบางส่วนของชสาบ้านเล้วบ้านนากาวปิดปลาโคกดวงมักไฟที่มีจุดพิเศษต้นไม้หาดใหญ่เกิดเป็นส่วนหลายและยูใจกลางบ้านก็มีต้นไม้หาดใหญ่ต้นหนึ่งปิดหลักฐานบวกกับสภาพจุดพิเศษของบ้านตั้งอยู่พอดีกับจุดโดโค้งข,งของแม่นำ้ำเซจำพร ที่ไหลอ้อมกอดบานดังนั้นเมื่อเอาคำบายอดนำ้ำจอมนำ้ำมาผสมประสานใส่กับคำบาต้นไม้หาดกอกายมเปินบ้านจอมหาดในปัจจุบันซึ่งสำเนียงพาอคูไทยจะเอือนหาดในภาษาเขียนออกปิ่นหาดในภาษาเบาสำหรับหลักฐานใจกลางบ้านทีน่มีต่อไม่หาดใหญ่นั่นระหลังหลังมานี่กอบอหินหองหอยดากาว สำหรับประชากรที่อาศัยอยู่มีประมาณพันกว่าคนและเป็นเผ่าภูไยยหยโดยทางมวลอาชีพรักของชาวบ้านทําการลูกฝังเลี้ยงสัตว์เป็นเ้นต่อสภาพเงินสาลลานแป้นยังคงสภาพเดิมเป็นส่วนใหญ่หลังคาวุงด้วยกิดไม้งูปงเงินแฟดแห่งเอกลักษณ์วัฒนธรรมพิตของเผ่าภูไหและชาวบ้านยังอยู่แบบเดิม ดินดดนตอหนอาสถานที่พุกเหงนอนโบมีขีดเด่นไผ่เหลาโบมีหัวโบมีหาวถึงว่ายุคสมัยปัจจุบันที่เคงห้อนกับขีดเด่นก็ตามเตสาวบ้านจอมหาดยังอยู่ห่วมกันด้วยความผาสุกสมุงมาพุกหอมเหงือนเป็นทางเี้ยวไปมาหาเเ้าอีแบบหนึ่งก็เปรียบเหมือนเป็นดินมุนอันเดียวกันที่บบหันได้แบ่งปัน,ปนก็คงลักษณะนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปหลายที่สุด เกือบบาเจ็บหินห้องหอยขอเมนเขียนงวนั่นเองซึ่งภายในบ้านจากการสำรวจเบิ่งแล้วเมนยังเหลือแเกเปลี่ยนเล่มเดียวเท่านั้นที่ยังอนุรักษ์หักษาไว้ส่วนเอก,กลักษณ์หลายอย่างก็กลายเป็นทิษสดีปูส่วนหลานไปแล้วเส้นวิธีการตามเข้าด้วยคคกมองหกมือที่สาหิตในปัจจุบันก็เม่นการแนะนำให้บรรดาลูกหลานหับมูได ขบวนวิวัฒนาการของสังคมในซ้อมหออม้อตั้งปัน,นมาลงกเอื้ปั้นซักในเมื่อในเมื่อกล้องกลางซุกมันไม่ออกในซ้อมซ้อมในเครื่องม,ม,ม,มันขาวอ่ะซ้อมข้าวมันขาวซ้อมซ้อมขาวนั่นเป็นเพราะว่าข้าวพันขาวลูกสาวพันแห้งเนยแกงพนันแช่พันแน่พันโน่เนยอ่าเห็นไหมพันได้กะซ้อมข้าวกับพู้เดียวกันเห็นไหมเต็มเลย ซ้อมแล้วใกล้แล้วแล้วก็ซ้อมมาก็คืออกมาฟัดแล้วกองเปิรกตะดเบ็ดกองเปิรกเอาเนี่ยกองเปิรกกองเปิรกแล้วมากองกลางอี้สามเต้าได้ต่ำเข่าวกองกลางมีย้อนมีกองกลางในเข่าแต้ได้ไม่แต้ได้ปะเนี่ยแท้โซไหลายมีแต้สซ่น้อยเขามากองกลางอี้กองกลางแล้วแล้ววะเนี่ยมันเคยจะดเมิดมาซ้อมเพื่อมันขาวมันเขาทางปานลงซ้อมก็เทียบใส่ห้องสี่เลยสิส่สิบเทียบใชห้องสีห้องสีมันก็คับแล้วลูกหินคับเนี่ย ถ้าเทามันขาวถ้าเข้ามมไม่ซ้อมมันไม่ข่าวนะมันจะแดงเลยข่าวนะต้องซ้อมต้องเอาปานมันมีซ้อม,ปเ,อะนะมเป็นลัตราเนาะโคบมะไรกรทั้งตำกรทั้งตำกรทั้งกวัดกทั้งป้านไล,ล่ใกล้พร้อมตำพวกเดียวเมย์บารีสามซ่ามันยังไม่สามซ่าก็ลงลงกัดตกเป้าไปโดยเฉพาะชิลล์เลนี่ยพี่นอ้องคอย Chơi cà phù càng coi Cô oan mà cái cây bớt lại xây đôi nó bắt kẹt rồi Đãi khỏi thái lõng mà Đang Cái... Mệt nhúc lời Coi cái chì đài Coi cái phá bây giờ Nguồn bộ là? Bá có khái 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 là khái này hết มัดหัวโอ้มัดหัวเจ้าเออไว้มัดหัวทำอะไรเอาตอกมัดเจ้าโอ้หัหายหัวหน้าแล้วโอ้เอาไว้มัดมัดกลุ่มโดนแน่เนาะเจ้าขั้นตอกนี่ปีเดียวบอกนั่นแหลันไว้เนี่ยกลุ่มจักปีสองปีสองปีโอ้ไว้ลิ้นเนาะไว้ลิ้นไว้ลิ้นเจ้าปลอกโบแม่นเนาะแม่นบอกนะ นี่ใบเด็กเอินใบดิ้นยี่ดมันกินไดไบ่บ่ได้าได้มันได้จะซัดชิงควานสำหรับการชมไส้น้ำอาบน้ำกินสมัยดั้งเดิมแล้วสาวบ้านเมียนอาศัยน้ำซี่จำพรเป็นลักเตยมหอดปัจจุบัน สะโพอน้ำอาบน้ำไสเมนไสน้ำบาดานโดยทั้งหมดส่วนน้ำดื่มหลายครอบครัวแมนน้ำไส้น้ำส่างแขมแมนน้ำซีอัมพรเป็นลักซึ่งการพุดสางยูทีนี่ก็บอยากันไหนเพียงแต่ปัดขี่สายขึ้นให้เป็นเบิองกก้วงและเล็กตาสภาพน้ำออกโบก็คือวสามลิตรส่วนระยะหางในการหานน้ำเมื่อไว้ดื่มนั่นก็ประมาณลักโกกัว ซึ่งเมื่อหนึ่งบางครอบครัวจะหาาประมาณสองสามหาและชาวบ้านถือว่ายัางดื่มน้ำดิบเป็นส่วนหลายที่คุ้นเคยในรสชาติและมีความแตกต่างกันอย่างขาทันระหว่างน้ำต้มและน้ำดิบส่วนรักการสุขอ,อนามัยก็ค่อยว่ากันเพราะความผูกพันที่คุนเคยนั่นมันดุลเสียนานมาแล้วคือเอคู่หน่อยก็เาคูัใหญ่ๆเลย มือคุยไงนักบ่หาบนำมัอนี่จะหาบอยสองห,บ,องหบต่อมือออ่อข้างซ้ายบ่หาไปหาไปแดงกินบ่หาไปยังพุทธพัดฮะห<า>นกินนะโอ้หนักินข้าไปต้มกินบ่กินกิิดดเลยโอ เเาเดียวนี่มาเดียวนี่ครับพ่อโอ้แต่พ่อไก่เติบได้ห่มหเนาะบุอดวงจกเชียวห่อมแบบแต่ว่าเดี๋ยวมีการ น้ำสร้างทีเดียวแต่ว่ามันจะเป็นสร้างบ่ออยู่อ่ะน้ำบดานบ่อบ่จะได้น้ำบดานใส่อาบอยังไงใส่สามเขาไปห้ามมากโดยแม่นบ่โดยเขาไปหามเอาแม่ก็ไปเอาอยู่อ่ามันจะมีอีกบ่อนึงไก่บ่ไก่อยู่อ่าสถิตสถิตหาไปบ่ฮะสถิตหาไปบ่ที่ในการยาวยับเหงื่อส่างคันไดสร้างเราเข่าเข่าหูไทรมีหลายข้อมูลที่น่าศึกษาหามูลเหตุโดยเฉพาะ การวัดเทกที่บบไดไซไม่หลาไมเม็ดนั่นเองซึ่งในิเมกนจะวัดเทกด้วยการว้าแขนการทุบซอกแทนหลาวัดเทกส่วนว่าจะบผูกสั่ง่วงเาาเ่าไหก็เอาหุบซอกหรือว้าแขนตามนั่นโดยมีฮีดในการโซกดังนี้ถ้าพุูกเล่าเขา่าจะใส่หบสุบศอกแทกเป็นซอกเป็นศอกไปซึ่งมีท้งหมดเก้าศอกส่วนการโชกเงินเป็ดวาสินวาทีหนึ่ง ตีต้นมานางเฝ้าวาที่สองผู้เฮ้ายู่ไตหุกวาที่สามผู้สุกยูเข้าสัววาสีก้นถงหัวเป็นหูวาหา้าสาวสมสู้ยูมาวาหกมักโบได้เสียดายวาเจ็ดคองลายเหลือปีได้วาแปดขี่ให้กลายเป็นดีบพฮู้จักวัวเพื่อนเ้องนี่อายุไดจ้จักปี<ะ>เหรอเพื่อนน้นี่อายุไดจ้จักปี แน่ใจเป็นเพื่อนเก,าก่าแก่มีจะเป็นคนเชียงคนเมือนจังแม,มนพวกปักเซ่ต่มาอย่เรื่องกันผมนเคยมาจากเสือตัเปะเคยมาจากเสืออาม็นม่ <c oughs> เกินเคยหกคนเก่าครับไปสั่เนาะเกินกี่รายแล้วเิ างานม,มันกางงามนเลือนมีคุณคาเขาว่าวะนะเพือนมีคุณคามันยังหกักษาใวมี่วันไหน,ม,นหมันเอามเบิร์ดควง่ามเาบิาาม,มีคุณคาไเห็ยนกับอนไปบอกกอลลอกกายปากเจน่มันหายากแล้วมูมีแ่แหละสมัยนี้วนใหญ่ก็เปียนแปลงเป็มือเนาะแล้สำหรับผมคิดน้องยว่าที่ว่า,าจะเรีน,นอะไรจะเนเพื่อนงามเพ่อนว่าจะข้อติมแมน ขนากแนวเพิ่นแนวนี้ก็มักยื้อแต่ว่าแต่ว่าผู้หญิงเขาจะไม่ได้ยื่อเพิ่นไม่ได้ยื่อเพิ่นแบบอันนี้ถ้าแต่งงานก็ต้องอ้อเนี่ยนะนะแต่ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนั่นแหละมัม่นกับต้องครับเอาสิ่งใหม่ๆเนาะเลก้าวลายก็จะเปลี่ยนแปลง แต่ว่ามันก็มันก็ได้คุณค่าเพราะมันม่นสำคัญ่าาสิมีมุกระมาณสอนแปลงแล้มันดีบอสนะจุดพิเศษอีกด้านหนึ่งในการสร้างคันดแบบดั้งเดืมของพาวูไฮส์เมนคันดกายยาวสั่นแตกต่างกันและนิยมใส่ไม้ปองมาเห็ดเมคันดเหตดผลส่วนหนึ่งแมนสะดวกเวลาบูชาเงินบูชาเมคันดก็เอาดอกไม้หูบเกียนก่อนใส่หูนั่น และขอสะดวกต่อมามีน้ำนักเบาในเวลาหยุกง่ายไปมาเพราะคันใดสมัยก่อนเวลายุคเงอนก่อกายขึ้นถ้าโบยู่ก็เอาไปซ่อนไว้ก้องตารางหรือก็เอาเสื้อกมัดไปและปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งก่อเมนป้องกันสัตาว์ว่าสิงบอกให้ขิมนเหงือนเพราะในยุกคก่อนสัตว์มีอย่างหลวงหลายนั่นเองเาะอข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ผิดผันกับเมืองวังอ่างคำอย่างบบสัตตนปันได เต๋อกโกาวโดยสังเขตบาคงเขตดังกงกาวก็กคือตัวเมืองอาสพรโกอคงปินอาณาเขตส่วนหนึ่งแห่งเขตพระราษสถานในการพาดปาของเจ้าเมืองวงังอ้างคำโดยอาศัยเส้นทางจากผูร้าเงเฮรักไซนายนและผ่านจอมหาสู่เทศบาลเมืองอาสพรนในปัจจุบันและมีหลายบ้านก่อติดพันกับประวัติศาสตร์ดางกาวเด่นที่สุดก็เมนประวัติศาสตร์ทงนามาขามเพียนนั่นเอง แต่ว่นี่ไม่ตัวนี่ประยุบัดนี่แล้วเนาะประยูประยุบันประยุบันผัวบ่บ้านน้อยพูนเฮิร์ดแม่เฮิร์ผ่คือบ้านน้อยคือผแม่ตะเกาเลยคือน้อเพื่ที่ดีดการมาเอาผัวเดินมาเฮิร์ดผัวด้คือดนีชงมจัตีเพื่อจอจังไรฮะอากิดเพื่อนี่ขอบคุณเ้อขอบคุณคำนูคน้อยเนาเด้อ เดอเด้อเด้อเด้อแสมบัติ่สมบคือเกือบพาวัตแต่ไม่ค่อยเกือบพาวัตแต่เกือบ้างอย่าจริงเกือบบ่สอดเกือบพาวัดเป็นยังจะไม่คือเกือบพาวัดบาเพนวาจักเป็นเพรบุเขดชอยใสครับบอกันใสเกือบพาวัดเี้อมีเอาไม่ถึอโอ้เ บ่ลมแล้วบ้านจอมหาดมีหลายสิ่งหลายอย่างที่หนาค้นหาและระดับการเปยนแปลงจากเก่าไปซูใหม่บ้านจอมหาดแม้นค่อยเปลี่ยนคอยไปบ่กก้ากระโดดซึ่งเป็นที่หยุดย่องสุ้เซื่อในจุดนี้แต่ปัจจุบันก็เริ่มเปลี่ยนไปตามสภาพการจะสังเกตได้ว่าเกตไม้มึงหมาเริ่มเปลี่ยนเกจซีพ็หลายขึ้นขาหนี้การอนุรักษ์เป็นบ้านทองเกียวปัตชะช่วนส่วนห่วงก่อเสียบ้าบ้านจอมหาดเป็นบ้านหนึ่งที่ดุ่มดู การท่องเที่ยวของเมืองได้เป็นอย่างดีโดยมีการฟื้นฟูเอกลักษณ์ประาับธรรมเท่าภูไทยด้านตืมเปลี่ยนชุดขายเงินสารานแป้นเปลี่ยนจุดตั้งโดดเด่นเมื่อมีสิ่งอำานวยเจนมีจะหาใน้คนใดมาเทียมทันแนนโบมีแเ้ลฮันสุชมเวยสบายดี